ช่างมาเจอหมายตรงนี้นะท่านผู้ชมนะฮะนี่นี่นี่ท่านผู้ชมลองดูนะท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้มีรอยโกยหน่อยๆนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะแต่ด้านในนะท่านผู้ชมนี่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  ข้างในนี่ช่างว่านะมันมีรอยคุยใหม่ๆเลยท่านผู้ชมแล้วกัดหญ้านะเขียวๆเลยท่านผู้ชมมาอย่างนี้ต้องเจอนี่เลยท่านผู้ชม ไหนกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าตรงนี้มันเป็นเอ่อหมายน้ำแห้งนะฮะช่างจะใช้ฝาใส่เหยื่ออ่อยกันเลยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวช่างซัดหน้าปากรูตรงนี้เลยท่านผู้ชมจัดไปขึ้นกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่ากันเลยนะท่านผู้ชมผมบอกเลยรอยแบบนี้นะผมบอกเลยมีตัวแน่ท่านผู้ชม ช่างจะดักตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่ นี่แหละเหยื่ออ่อยช่างสายล่านะครับผมมา เทลงไปเลยนะท่านผู้ชมนี่ฮะเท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 นี่ เทเต็มฝาพอนะท่านผู้ชมอ่อยข้างหน้านิดนึงนี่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 เอาละ นี่ฮะน้ำหอมช่างสายล่าเรียกมันออกมาท่านผู้ชมสองเทฮะ หนึ่งสองนี่ครับแจ๋วท่านผู้ชมจัดไปผมดูนะฮะ
หน้างานเราเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมดูซิมันจะมีตัวออกมาไหมท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> มันมาแล้วท่านผู้ชมอย่างนี้ลุ้นเลยท่านผู้ชมมันจะกินเหยื่ออ่อยช่างสายล่าไหมท่านผู้ชมนะมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วท่านผู้ชมเป็นไงเป็นไงลงมาแล้วกวบไหมท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมมาถึงกวบเลยท่านผู้ชมเนี่ยเอาให้มันกินก่อนท่านผู้ชมให้มันกินก่อนเกลี้ยงแล้วนะครับผมนี่ฮะด้านหน้านะครับผม <laughs> เอาเอาทีนี้เหลือแต่ในฝาแล้วท่านผู้ชมเออเป็นไงเป็นไงมันกำลังเช็คอยู่นะท่านผู้ชมแล้วมันบอกเฮ้ยอะไรวะ <laughs> เอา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 คุยแล้วนะครับผมนะมันบอกมันจะกินในฝาทำยังไงดีคิดก่อนคิดก่อนกินเลยอย่างนี้เอาทีเดียวท่านผู้ชมแตะเข้าไปนี่ไม่เหลือแล้วครับผมไปดูตอนเช้าผมไปฮะ
กลับกระเด็นหายแฮะท่านผู้ชมฮะไปดูซิท่านผู้ชมเป็นอะไรครับตัวอะไรครับหือหือ หือไหนขอดูดูสิหือกลับกระเด็นอยู่นี่ท่านผู้ชมกลับกระเด็นอยู่นี่เป็นไงเต็มเครื่องไหมไม่เหลือท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมเอ้ยตัวไม่โตนะครับผมเนี่ยแม่แต่ช่างมองรอยเห็นขี้แล้วมันก็ขี้ไม่โตนะครับผมเนี่ยแม่เอาได้อยู่ได้อยู่เต็มเครื่องเลยท่านผู้ชมมา เอาแจ๋วนะครับผมสนใจนะครับผมเนี่ยกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าเหยื่อออยช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ